กราบสวัสดีครับผมก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมวันนี้ก็อีกแล้วครับผม Block Tycoon EP 12 กับชีวิตที่ 9 แล้วนะจ๊ะโอ้โหสุดยอดครับผมตอนนี้คือแบบ คือเหมือนทุกครั้งที่เกิดใหม่คือมันต้องทำใหม่หมดเนาะผมก็ต้องเนี่ยพยายามแบบว่า คงรูปลักษณ์เดิมไว้แล้วก็ทำงานต่อไปเนาะเพราะทุกอย่างเนี่ยมัน ทำงานร่วมกันเนาะก็วันนี้ก็มาถึงเจ้านี่ครับต้นเบอร์รี่ครับผม ราคามันมีแตกต่างกันมากเลยนะดูดิ ของแต่ละอย่างคือแบบว่าแพงๆทั้งนั้นนะครับผมแค่ต้นเดียวนะ50 billion นะครับ คือแบบราคาโคตรเอา ไม่แบบไม่ถูกเลยคือแพงมากนะครับก็ เบอร์รี่นะครับจะใช้กับเจ้าตัวนี้นะครับผมมันบอกว่ามันจะเก็บเบอร์รี่ได้ถึง5 คูณ 5เลยนะแต่ว่า เมื่อกี้งบผมมีแค่นี้ผมก็เลยปลูกไปเท่านั้นก่อนเนาะแล้วก็เมื่อเก็บเบอร์รี่ได้แล้วนะครับจะมีเครื่องตัวนี้ครับทำเป็นน้ำผลไม้ ก็เขาบอกว่าใช้เบอร์รี่8อันถึงจะ ได้ขวดน้ำผลไม้1ขวดนะครับก็2อันเนี้ยมันรวมกันเนี่ยมันใช้400 billion ผมก็ ฟาร์มไว้รอเลย ผมก็เลยจะซื้อไว้อย่างละ1ครับผม เพื่อที่จะให้เห็นผลงานการ ทำงานของมันเนาะ ก็ เดี๋ยวนะก่อนวางอันนี้เราต้องวางอันนี้ก่อน พอเขาวางแล้วโอ้โหมันเป็นแบบ ยืดสูงขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้น ผมจะทำให้มัน ห่างๆหน่อย อันนี้คือเครื่องเราหนึ่งเว้นท่ออันหนึ่ง โอเคเป็นท่อครับเป็นท่อเสร็จปุ๊บนะครับ ท่อเสร็จเราก็จะให้ส่งออกเนาะ ส่งออกมาเป็นกล่อง งั้นเดี๋ยวผมจะวนกลับนี่เพราะว่าต้องการให้มันขาย ต่อเลย ขอต่อท่อแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ต่อท่อได้2ทางต่อเลย อันนี้ก็ ต่ออย่างนี้ไว้ครับโอเค แล้วก็หันเจ้านี่ออกครับโอเค ทุกอย่างน่าจะทำงานปกตินะครับรอดูกันฟึบเก็บพร้อมกัน9อันเลย น้ำผลไม้ก็จะส่งเข้าไปแล้วครับ1ขวดครับผม เขาบอก6ขวดถึงจะแสดงออกมาใช่ไหม ดังนั้นเราก็ทำทาง ส่งออกรอเลยครับผม เมื่อขายแล้วนะครับผมไอตัวเนี้ยเมื่อขายปุ๊บครบ6ขวดจะได้ 32.4 billion นะครับผม คือโอ้โห มหาศาลบอกเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะ เอาเจ้านี่เพิ่มอีก5ได้อยู่250เราจะปลูกเพิ่มเป็น5คูณ5นะเขาบอกว่าเป็น5คูณ5มันก็จะประมาณนี้ปะ ขออีกต้นหนึ่งจะได้เท่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยซื้ออีกต้นหนึ่ง โอเคครับอ่ะ ก็จะเป็น1 2 3 4 5 5คูณ5และ1 2 3โอ้แต่อีก2แถวนู่นนะ อีก10ต้นนะครับ10ต้นก็500 billion โอ้ ไม่ต้องทำอะไรเลยเอาแค่ต้น เบอร์รี่ก็รู้เรื่องแล้วครับผมก็ ใช้เวลาโตนานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเป็นพุ่มแบบนี้แล้วก็ออกเบอร์รี่นะครับผมก็ รอดูกันครับรอดูเดี๋ยว EP นี้มีเวลาเยอะแยะไม่ต้องห่วง เราเตรียมการไว้หมดแล้วครับเพราะผมรู้สึกว่าในแต่ละขั้นของการสร้างนะ ชีวิตที่9เนี่ยก็ถือว่า เปลืองทรัพยากรพอสมควรเนี่ยดูดิ มันซื้อได้อีกเยอะเลยนะ เนี่ยอันนี้2โอ้โห ถึงมันจะแค่2ชิ้นครับแต่ว่าตัวราคาของต้นเบอร์รี่สีรุ้งเนี่ยดูดิ เบอร์รี่สีรุ้งคือ125 billion นะครับต่ออันนะ โอ้โห สุดยอด ก็ แล้วแต่ความสะดวกครับผมใครที่ใจเย็นได้นะครับก็เก็บเงินรอแล้วก็ซื้อต้นใหญ่ทีเดียวก็ได้นะ เพราะว่า อย่างตอนนี้ผมทดลองดูเนาะว่า มันเก็บ5x5 จริงหรือเปล่าก็จากที่ดูเมื่อกี้มันเก็บให้นะแสดงว่ามันทำได้อยู่เนาะ แสดงว่ามันเก็บ อะ มันเก็บครบอยู่นะครับผมก็แสดงว่า ทุกอันจะแปลงเป็นน้ำผลไม้แบบเดียวกันหมดใช่ไหม โอเคใช้เป็นน้ำผลไม้แต่เหมือนกันหมดซึ่งแสดงว่า เราทำ แปลงต้นไม้เพิ่มได้อีกครับผมก็ เดี๋ยวผมจะทำอันนี้ให้ครบ5x5 แล้วเดี๋ยวจะสร้างเจ้านี้เพิ่มครับ ผมจะทำตัวนี้เพราะว่า ถึงมันจะแพงแต่ว่ามันแค่2ชิ้นมันก็ทำได้ขวดหนึ่งแล้วซึ่ง เงินมันก็จะปั่นเร็วขึ้นพอปั่นเร็วขึ้นแล้วก็จะซื้อได้อีกเรื่อยๆผมจะทำ อีกไร่หนึ่งตรงนี้เนาะ มันใกล้ๆกัน ก็ สำหรับทุกเครื่องที่ทำมาก็ ที่ดูสับสนวุ่นวายที่สุดนะในบรรดาพวกนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าเหล็กตัวเนี้ยคือ ผมไม่เข้าใจว่าพอต่อ2เครื่องแล้วทำไมมันไม่เทต่อเนื่องให้ผมทั้งที่ว่า ปกติมันเท ไป4ครั้งก็ได้เหล็ก1ก้อนใช่ไหม เนี่ยมันก็เทต่อเนื่องให้ทั้งที่ว่าถ้าเรามีเครื่องหนึ่งมันก็น่าจะเทให้กลายเป็นว่าถ้า เราจะให้มันทำเยอะๆมันต้องมีเครื่องเทหลายเครื่องครับผม ซึ่งเราผลิตไม่ทันแน่นอนเนาะก็ตอนนี้ต้นเบอร์รี่โตครบแล้ว เรากำลังจะได้500 billion ครับผม500 billion ก็สามารถที่จะ ซื้อได้อีก10ต้นนะครับผม ก็รอเลยแล้วกัน โอ้ยรอนานเดี๋ยวผมออกมาดูข้างนอกก่อน ไม่รู้มันครบ6ขวดไปหรือยังนะเนี่ย รอดูก่อนครับ เพราะว่าเขาต้องแพ็คขวดใช่ไหม เบอร์รี่ครบ6ต้นมันก็จะ ทำ1ขวดเห็นไหม นี่มาแล้วมาแล้วแพ็คขวดแล้วอู้32เห็นไหม คือแบบ ไอ้เบอร์รี่เริ่มต้นคือมันก็เร็วแต่ว่ามันก็ไม่ได้เร็วมากใช่ไหมล่ะ เราก็ทำให้มันครบไปก่อนครับมันจะได้สร้างไวๆเนาะเพราะว่าเราก็ต้องพึ่งเงินจากมันเหมือนกัน โอเค5คูณ5ใช่ไหม3 4 5 1 2 3 4 5โอเคครับเป็น5คูณ5เรียบร้อย ต่อไปเราจะทำ เดี๋ยวซื้อตัวนี้มาก่อน1อัน เป็นไร่5คูณ5เอาตรงนี้แล้วกัน แล้วผมก็จะต่อท่อเลย ต่อท่อไว้ ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ อย่าเอียงง้อสิลูก โอเคครับโอเคต่อท่อตรงมาแบบนี้เนาะ เพื่อส่งทำไปเรื่อยๆ ทีนี้นะครับผม1ชิ้นของต้นไม้นี้ คือ125 billion แป๊บเดียวเดี๋ยวก็น่าจะถึงนะเพราะว่าถ้าต้นเบอร์รี่ทั้งหมดนี้โตมันก็จะสามารถ ปั่นเงินได้เร็วกว่านี้นะเนี่ยมันก็จะทำ น้ำผลไม้ได้เร็วขึ้น ก็นี่บรรจุกล่องแล้วหนึ่งเห็นไหมไปแล้วโอเคได้1ต้นครับผม ต้นเดียวนี่ก็เกินคุ้มนะครับบอกเลย125 billion โอเค เพราะว่าต้นหนึ่งคือโตช้ามาก เราต้อง อาศัยให้มัน รัวๆไว้ครับ เพราะความจริงเนี่ยผมเกิดใหม่ได้รอบนึงเมื่อกี้ผมเก็บไป600 billion แล้วเนาะ มันเกิดใหม่ได้อีกรอบนึงเลยแต่ว่า ผมอยากทดลองต้นไม้ให้เสร็จก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวชีวิต10กับ11เนี่ย ที่เป็น พวกเนี้ย มันน่าจะ แบบเยอะแหละแต่ก็คงไม่วุ่นวายมาก ไอ้โกเนี่ยผมว่าวุ่นวายแน่มันต้องมีอะไรมาผสมแน่ๆแหละถึงจะได้เป็นเงิน ไอ้เป็นทองเนี่ยเผลอๆต้องเอาเงินมาผสมนี่คอยดูนะ พวกเหล็กพวกอะไรมาผสมนี่ แต่ไอเนี่ยน่าสนใจ มันอาจจะเอาเป็นอย่างอื่นผมไม่รู้ว่ามันออกมาเป็นไอ้ตัวนี้ยังไงเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรสร้างมัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอดูครับในชีวิตต่อไปเนาะ โอเคได้อีก100แล้วซื้ออีกต้นหนึ่งรอเลย ก็ประมาณนี้แหละ เราก็จะซื้อให้ครบ5คูณ5ไปเลยเนาะ EP นี้จะทันไหมวะโอ้ยเพิ่ง8นาทีเหลือแหละครับ แล้วก็สร้าง5คูณ5ไปเลย คือความจริงมันถึงนะถ้าเรารอแป๊บเดียวนี่เราได้เกิดใหม่แหละ ซึ่ง เรายังไม่ทำรอบตอนนี้ครับ เดี๋ยวถ้าครบ11ชีวิตเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตแบบว่า ทุกๆครั้งที่เกิดใหม่แล้วกันเนาะแบบว่างมาเล่นปุ๊บผมก็จะรัวๆเลยแบบเล่นแบบทีๆเลย เพื่อความรวดเร็วในการดูเนาะ ก็อย่างว่าแหละมันเป็นเหมือน challenge ทดสอบตัวเองเนาะ ทำไมวางไม่ได้วะ ไงงั้นล่ะ แบบนี้ก็ได้อะ โอเค เอาไอ้ต้นนั้นโตช้าจังวะ โตเร็วลูกโตเร็ว ฉันต้องการ การโตจากแก อย่าลีลาได้ไหม ไอ้พวกนี้ก็โตช้าที่ไหนเลย มันใช้เวลาเท่าไหร่วะ20เหมือนกันนี่หว่าแต่ทำไมเมื่อจะโตช้ากว่าใครเพื่อนเลย ไอ้ที่ลงไปก่อนยังไม่โตเลยนะ โอเค ยังไม่มา รออีกหน่อย ก็ ดูจากทรงแล้วนะครับอนาคตอาจจะต้อง ยุบกำลังเห็ดออก ให้เห็ดเหลือแค่โซนเดียวทำงานแค่แปลงเดียวตรงนู้น แล้วก็พอเก็บเห็ดได้ปุ๊บเราจะมาทำตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวที่ เปลี่ยน ขั้นตอนการทำงานเราครับเพราะว่าหินเบื้องต้นเราจะมาทำเป็นหิน ก้อนใหญ่ตัวนี้แล้วมันก็จะขายได้เยอะและเร็ว แล้วเราก็จะไปทำพวกเงินพวกเหล็กอะไรตรงนั้นได้หมดเลยก็ จะสะดวกขึ้นมากกว่าเดิมครับผม มันก็เป็นความ สะดวกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมแปลกใจทำไมกดไม่ได้ เนี่ยโซนนี้วางไม่ได้เลย งงว่ะ ไงงั้นล่ะลูก มันเกิดเอียงขึ้น ทำไมเจ้าปลูกบ่ได้ นั่น แดงเถือกเลย แต่ตรงนี้ได้นะ เอ๊ะมันผิดดีเลย์อะไรป่าวะ โอเค วางตรงนี้ก็ได้ถ้างั้น เดี๋ยวนะ3 4 5ถ้างั้นต้องย้ายตัวนี้ไว้ตรงนี้ ดิ่งตรงเลยทั้งนั้นอ่ะ อุ้ย เพลินเพลินเพลิน อึ๊บโอเคเก็บอันนี้มาครับผม ก็ไว้ตรงนี้แทนแล้วกัน อ้าวเอากูเข้าแล้ว อย่าบอกนะพื้นที่มันโตไกลมากอ่ะ เนี่ยมันเว้นอย่างละ1 1 1 1 1 1งงนะเนี่ย วางไว้ก่อนแล้วกันเพราะยังไงก็ต้องดูดมันให้ได้ โอเคครับ ต้นไผ่ลุงแกนี่เอาใจยากนะเนี่ย มันได้อธิบายอะไรเพิ่มไหมวะ ต้องวางอยู่บนชั้นใต้ดิน Plant a Go ชั้นใต้ดินเหรอ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า ต้องไปวางตรงชั้นปุ๋ยอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ ถ้าใช่นี่คือ เจริญพอเลยนะ ผมแม่นจัดเลยนะ สีต้นรู้เรื่องนะครับ วางไม่ได้นะ เดี๋ยวขอขยายพื้นที่ก่อน เอาละครับผมตอนนี้งงตาแหกเลยครับเนี่ยนะตอนนี้ผมเกิดใหม่ได้แล้วนะ400 billion เนี่ย โอเคเดี๋ยวขอทำความเข้าใจก่อนนะ ไม่ได้นะครับ มันเป็นเพราะอะไรกันนะ เอาปลูกได้เฉย แกเป็นอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอเคขอชั้นนี้นะ นั่น นั่น โอ้ยิ่งปลูกยากเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ เอาละครับเดี๋ยวผมขอ มั่วแป๊บนึงนะ ผมว่าเดี๋ยวผมก็ต้องเจอจุด พื้นฐานของมันตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ต้องได้ ตรงนี้ต้องได้โอเค งั้นผมขยายตรงนี้เพิ่มครับ อะไรวะเนี่ย คนทำเกมแบบว่า ไม่มีแนวทางให้เลยมั่วเอาอย่างเดียวครับผมตอนเนี้ย โอเค ไหนอะโตไหม โตไม่โตไม่โตซื้ออย่างอื่นเลย <laughs> ก็จะซื้ออย่างอื่นมาแล้วนะ อันนี้น่าจะเร็วกว่าด้วยซ้ำเนี่ย เบนกรรมเบนกรรม ชื่อมันพาสับสนว่ะ เขาบอกว่าต้องวางอยู่บนชั้นใต้ดิน แลนนาโก งงดีแท้ Plan to grow a mystic berry พุ่มไม้ สับสนดีว่ะ ต้องวาง จะโตบ้างไหมเนี่ย ไม่โตฉันจะ <laughs> สรุป EP แล้วนะ โอ้กลายเป็นว่าอันนี้เลิศสุดครับผม เลิศสุดและเร็วสุดครับก็ ประมาณนี้แหละเนาะ ถ้างั้น ขออีก ช่วงหนึ่งก็ ถ้างั้นทำงี้ครับ เก็บก่อน ถ้างั้นผมจะเอาน้ำเงินหรือว่า อันสูงกว่านั้นมา ทำอันนี้แทนเพราะว่า เบอร์รี่เนี่ย เดี๋ยวไปวิจัยตอนที่ เกิดครบ11ครั้งแล้วก็ได้เพราะว่า เราไม่รีบไม่ร้อนละ มัน ไม่ต้องเดือดร้อนมากเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ55ต้องใช้25อันเนาะ โอ้ถ้า25เยอะเลยนะ ถ้างั้นเอาแค่9ก่อนแล้วกัน9เนี่ยใช้900 billion กำลังจะถึงพอดีเลย เอาสิครับวัดใจไปนะครับว่าจะถึงเร็วไม่เร็วปั๊บก็ให้ซื้อเลย โอเคครับเอาอันนี้มาแทนกันครับก็ปลูกไปเลย อ้าว ทำไมฉันไม่ปลูกอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อมันให้ปลูกอันนี้ ต้นมันใหญ่ต้นมันใหญ่ โอเคครับก็ประมาณนี้แหละ น่าจะโตนะอันนี้ไม่น่ามีปัญหา รอครับรอ มันเก็บพื้นที่5 คูณ 5นี่ไงโตแล้วโตแล้วโตแล้ว โอเคทีนี้น่าจะได้เงินเร็วขึ้นครับ100 billion ไม่ใช่เรื่องยากละตอนนี้แป๊บเดียว อันอื่นมันก็ทำงานด้วยนะไอหินแดงนี้ก็ ขั้นสุดของไอ้นี่เลยนะครับ ขั้นสูงแล้วเนี่ยมาถึงชั้นนี้แหละ ชิ้นละ 3.2 billion เนาะก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ ก็เหลือตอนนี้ก็แค่ดินกับโกนะครับที่เป็น ไอ้นี่ยังไม่ทำได้ยังไม่สามารถทำได้โอเคเป็นพุ่มแล้ว มันก็น่าจะจัดกล่องเร็วขึ้นนะเพราะว่า เครื่องนี้ก็ทำแป๊บเดียวแล้วเนี่ย โอ้โห ลูกนี้หยิบแกมาซื้อตั้งนานแล้ว <laughs> ไอ้โตเมื่อกี้โอ้โหโตช้าโคตรๆเลย ในแต่ละ EP นะครับเพราะว่า บางอันเนี่ยบาง EP เนี่ยผมเข้าใจวิธีทำงานมันอยู่แต่ว่า บาง EP นี่คือแบบว่า มันทำยังไงวะเหมือนเหล็กอะเหมือนเหล็กก็คือมั่วเลยเห็นไหมกว่าจะทำอย่างนั้นได้ก็คือแบบโอ้ ทั้งเข้าทั้งออกมั่วซั่วไปหมดก็เลยแบบ หาจุดไอ้นี่ได้ยากนะครับผมก็ ใครที่ เล่นแนวนี้อ่ะก็ต้องเข้าใจเนาะมันต้องเหมือนแบบเหมือนเกมปริศนาด้วยเราต้องหาค้นหามันด้วยตัวเองด้วยบางทีอ่ะ มันก็เป็นความชอบของคนนะครับผมก็ชอบแนวนี้ผมก็เลยเล่นไม่หยุดเลยเนี่ย จะดูไม่ดูไม่รู้ผมเล่นเต็มที่นะครับผมก็ ว่างๆผมก็เข้ามาให้มันฟาร์มเงินไว้ถึงเวลาเราก็มาซื้อของแล้วเราก็ เล่นไปให้ถึงจุดของแต่ละชีวิตเนาะก็ชีวิตต่อไปก็จะเป็นชีวิตที่10แล้วล่ะเราก็จะอยู่กับเจ้านี้แหละ Advanced Composer แหละ ไม่รู้ว่า อะไรจะเป็นตัวสร้างไอ้ตัวกลมๆนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเดามันน่าจะมาจากไอ้ตัวนี้แหละ แล้วพอเอาไอ้เจ้าเนี่ย แยกร่างปุ๊บมันน่าจะเป็นอีกอย่างนึง แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่าไอ้ตัวขุดโกจริงๆมันคืออันนี้ คืองงนะครับระบบมัน พาสับสนมาก อันสีน้ำเงินนี่ให้เท่าไหร่วะ ไม่ใช่ถึงสีขาวสีขาวใช้4ชิ้นเอง4ผลก็ทำต้นไม้ไอ้ทำน้ำผลไม้ได้แล้ว แต่เบอร์รี่ก็คือเบอร์รี่สายรุ้งก็คือ2อันเองอะแต่ว่า แม่งนานโตมาก สู้เน้นจำนวนหนึ่งคุณไม่ดีกว่าหรอวะนะ ก็นั่นแหละครับตามรอบมันตามรอบ เก็บ stack เก็บ stack โอเคก็ น่าจะประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวให้มันทำสักกล่องหนึ่ง จะได้จบ EP ไป EP ต่อไปก็จะไปเล่นกับ Advanced Composer ละ ไม่รู้แม่งทำยังไงซะด้วย นี่แหละโจทย์ใหญ่ <laughs> ทำไงวะ มันเป็น ความสับสนอยู่เหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันรอดูครับ อ้าวทำไมแกทำนานจังวะ6 ขวดเองนะเฮ้ย ตอนนี้ชีวิตคือแบบเกิดใหม่ได้แล้วนะเนี่ย <laughs> เกิดใหม่ได้2รอบแล้วนะผมก็หาเรื่องผ่านเงินไปทั่วหมด ก็ ดูจากทรงน่าจะนาน ปึ๊บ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  แกทำงานบ้างไหมเนี่ยฮัลโหล อย่าบอกนะต้องเครื่องใครเครื่องมัน พูดเล่นใช่ไหม สงสัยจะจริง เว้ยเนี่ย เอาเป็นว่า จริงไม่จริงไม่รู้ครับแต่เราได้เกิดใหม่แน่นะ <laughs> โอเคครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับไว้เจอกัน EP หน้า ก็ EP ต่อไปก็จะเป็นชีวิตที่10แล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะจะถึงชีวิตที่11แล้วถึงอัปเดตสุดท้ายของ เกมนี้แล้วนะครับผมก็ เกมนี้ก็จะลด ความถี่ของการ อัพคลิปแทนเนาะแต่ก็ยังเล่นอยู่เพื่อที่ว่าจะทำสถิติการเกิดใหม่ไปเรื่อยๆเนาะก็ สนุกใครสนุกมันเนาะก็เป็นแนวทางการเล่นไปแล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมครับไว้เจอกัน EP หน้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะจ๊ะไว้เจอกันนะบายบี